ยินดีกับชัยชนะของดวงดาวน้อยแม่นะฮะโอ้โหดวงดาวน้อยนี่ต้องบอกว่าเป็นการประเดิมวันดูบินีครั้งแรกเลยนะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะการเตรียมพร้อมของหนูเป็นไงบ้างจริงก็เตรียมพร้อมมาค่อนข้างดีเลยค่ะก็มีน้องเคยรถถังช่วยเทรนด้วยอ่าฮะได้ได้ซ้อมมาประมาณกี่เดือนประมาณเดือนเดือนกว่าเดือนนะร่างกายเต็มร้อยเลยค่ะ กับคู่ชกคนนี้หนูได้มีการศึกษาเขามามากน้อยขนาดไหนก็ดูศึกษาเขาช่วงไฟชัยท้ายที่เขาคนจะมาชกนี้ค่ะก yes> ็ดูมาบ้างก็ดูมาบ้างดูแล้วเป็นไงบ้างหนักใจไหมก็ไม่หนักใจค่ะนะมาชกรายการนี้นะฮะเพราะแน่นอนว่าเท่าที่ผ่านมาหนูอาจจะไม่ได้ไม่เจอไม่เจอนัวแบบนี้เพิ่งมาเจอนัวแบบนี้ครั้งแรกรู้สึกไงจริงๆหนูเคยชกของรถทูวันมาก่อนคสองครั้งเลเล็กค่ะแล้วก็อาจจะ อันนี้เป็นครั้งที่สามที่ที่ได้ใส่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ว่าแตกต่างกันมากมายนะแต่ับแต่ว่าบรรยากาศในวันนี้นี่อาจจะรู้ว่าแตกต่างกันนิดนึงเต้นเต้นเต้นนะปะทะไปแล้วรู้สิ่ไงบ้างก็ก็หนูว่าก็ไม่สำหรับอยู่เพื่ไงดีเขาก็แข็งแรงค่ะแต่ว่าวันนี้หนูตั้งใจมาอนานันนะ จังหวะสองลูกในในช่วงของปลายยกหนึ่งเนี่ยโชกาไปทีแตกตอนนั้นอะจะสอกไหมฮะง,งัดโชกเข้าไปเขาแตกเยอะไหมตรงน,นั้นเยอะค่ะเพราะว่าหนูเห็นเลยว่ามันมันเหมือนมันโบวเข้าไปเลยค่ะบริเวณเล่กลางกาน้าผาก,ากเลยค่ะใช่ใช่โอ้โห,โหนะหลังจากนั้นเนี่ยความมั่นใจเป็นไงมาเต็มเลยค่ะโอ้ใช่นะคิดว่าคู่ต่อสู้แตกก็คงเอาเวลาเราเห็นเลืดแล้วเราแบบ อยากสืบต่อนนะแล้วก็ในช่วงของเกมในยกสองนะวางแผนยังไงก็ต่อยเรื่อยๆค่ะฟังโค,ค้ดอ่ะอือแต่ก็ยังมีสอกกลับให้เห็นนะคะก็ก็มีค่ะ,คะ,คะรู้สึกวันนี้นี่เตยมอาวุธไม้ไม้โมยไทยนี่มามาเยอะมากเลยนะเราคิดว่า,วามันเป็นการรีแมชด้วยค่ะดูอ,อยากรู้สึกว่าอยากให้เขารู้ว่าเราไม่ใช่เป็นคนเดิมน,นั่นนะสินะฮะแต่ก็การเจอกันครั้งนี้รู้สึกว่าความมั่นใจของเรานี่เต็มร้อยเลยทีเดียวนะครับผ่านไปสองยกนี่มั่นใจอย่างโวชนะละมั่นใจ ข้าใจวัฒนะแล้วแม้ว่ายกสามเขาจะมาเล่งกาเถิดมาเล่งแต่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแต่เราดีโอ้โหรอบจัดไปซ้ายทีขวาทีเขาอะไรไม่ทันเรานะฮะถือว่าวันนี้ประเริ่มได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะแต่ก็มาพลาดโดนโดนแตกอ่ะอาจจะเป็นช่วงหมุนสอบกลับค่ะแล้วเขาคาดสอบอีกทีหนึ่งไม่โดนนะเป็นยังไงบ้างโดนไปกี่เข็มมาเนี่ยเจ็ดเข็มค่ะเจ็ดเข็มนะเขาฝากบอกว่าเจ็ดเข็มแต่เราก็ฝากเขาเยอะเหมือนกันนะเพราะลูกกี่เข็มที่โดน ไม่ไม่แน่ใจนะวันนี้นี่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะจุดบกพร่องของดวงระน้อยที่ต้องกลับไปแก้ไขแรงค่ะแรงยังไม่ดี่นี่ขนาดซ้อมมาเดอนกว่าอืมใช่จริงจริงแล้วตอนช่วงซ้อมค่ะหนูมีพลาดแล้วก็หัวแตกงนี้อ๋อเหแล้วก็ทั้งไปประมาณสามสี่มันลยอือใช่ใช่แล้วก็กลับมาซ้อมีกทีอืมนะแรงยังไม่ค่อยดีนะก็ถือว่าต้องกลับไปซ้อมอีกทงนี้คะแนนเต็มสิบวันนี้ให้ตัวเองเท่าไหร่ดี จริงๆหนูอยากให้สิทธิ์เลยคราะว่าหนูสามารถเอาชนะลูชกที่เป็นคู่ปรับเก่าแล้วก็เขาตอนนี้เขาเป็นเดเลเจนเป็นท็อปของออสเตรเลียค่ะแล้วหนูรู้สึกว่าหนูชนะครั้งนี้หนูรู้สึกว่าภูมิใจเต้นมากนะก็ได้ให้เต็มสิบไปเลยว่าอย่างงานนะครับผมนะเรื่องนั้นหนักสักนิดนึงวันนี้หนูต่อยเวทขนาดอ่าสี่แปดจุดห้าค่ะคิดว่าเป็นไงเวทนี้ได้ค่ะก็เวทที่ตัวเองไม่ได้ทำมันหนักอืมแต่ว่าแต่ว่าถ้าหากว่าต้องทำนี่ต้องต้องมีการลดอีกไหมหรือว่าไง จริงหนูไม่ลดเยอะค่ะในในเวทนี้นะฮะครับผมวันนี้นะทางทางพี่รถถังได้บอกอะไรเราบ้างเขาก็บนๆว่าอาจจะแบบมีข้อผิดพลาดในเรื่องของที่แบบว่าเขาสอนมาแต่ว่าเราอาจจะทําได้ไม่ดีก็เดี๋ยวค่อยนำาปแก้ไขกันใหม่นะว่าอย่างไงนะครับวันนี้ถือว่าเป็นการประเดิมวันลุคพินีครั้งแรกของเราแล้วประเดิมได้อย่างสวยงามด้วยกองเชียร์แฟนลับวันนี้หนูหูหูหูชายหมดเลยเยอะมากกรี๊ดกันสั่นะวันไหวคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชร์ดอนน้อยนะคะ <ๆ S 1> ก็กลับมาอีกครั้งหนะะึ่งค่ะยังไงก็ฝากไปแต้ลังใจให้ต่อไปนะคะเป้ายัางไงเป้าหมายเป้าหมายค่ะดูแชมป์นที้คุณจ๊บค่ะน,นี่นะขอโชคดีครับดอนน้อยครับสวัสดีจ้า